โอ้รากมันดีจริงๆเว้ย มันต้องหากินเก่งไปเรื่อยไปทั่ว
รากมันใหญ่อะ
อืม
กองไว้ตรงนี้ก็ได้มั้ง
ใช่ไปข้างนอก
มาแล้วพายุมืดมาเลย มืดตึบมืดตึบ จะเจอ ฮะเอาไปด้วย จะเจอฝนไหมวะเนี่ยเราจะเข้าบ้านก่อนหรือว่า
เข้าบ้านก่อนไปเก็บ
แล้วพรุ่งนี้ค่อยออกมาไหว้เตี่ยกับแม่แล้วกลับนะ ถ้าทางจะไม่ทันฝนเนี่ยเมื่อพายุมา ตึบเลยอะ เอาวางไว้นั่นเดี๋ยวให้เจ๊เจี๊ยบเขา กลับเก็บ โอ้ว้าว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  เดี๋ยวฝนก็ตกตัวเองยังไม่ต้องกวาดหรอกมั้ง มาแล้วพายุ
เข้าบ้าน เก็บ ผ้าหลังบ้านแล้วเอว
เดี๋ยวเอาเต้าหู้ให้เจี๊ยบก่อน เออผ้าตากผ้าไว้อยู่นี่ก่อน